อาหารเที่ยงวันนี้นะครับอาหารเที่ยงวันนี้เสนอเมนู ตำมะแตงนะครับ หรือภาษาเหนือเขาเรียกว่าตำแตง ตำแตงก็คือตำแตงกวานั่นแหละนะ นี่ครับดูโอ้โหดูสีสันที่ น่ากินมากเลยนะ ใส่ถั่วฝักยาวนิดหน่อย นะครับ ตำมะแตงแบบภาคเหนือเนาะสูตรภาคเหนือ เจียงไฮ้เจียงไฮ้ สูตรภาคเหนือเจียงไฮ้นะครับ จะลำก็ว่าบะลำแซบหรือไม่แซบนะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับผมจะชิม จะชิมโชว์ให้ดูนะครับ นะวิวมาถ่ายให้หน่อยเนาะนี่ครับเดี๋ยวจะชิมเดี๋ยวจะชิมโชว์ให้ดูนะครับตำมะแตงนะครับตำตำแตงกว่านะครับ นี่ครับตำมะแตงนะครับ ต้องสดแบบนี้ครับ สดน้ำโอ้โห อืม
ไหนเกี๊ยวพอละ
สุดยอด อือ
ไหนเกี๊ยวพอละ
อือหือ ลำได้แต่ครับลำขนาด นี่ครับ กินโชว์ครับกินโชว์ ตำมะแตงครับ รับแต่ครับแซ่บหลาย นี่ครับ กินตำมะแตงนะครับมันต้องคู่กับ ขนมเส้นนะครับเนาะ นี่ครับขนมเส้น เนี่ยตักราดอย่างนี้เลย ราดลงไปข้างในขนมเส้นนะครับ ตักน้ำมันด้วยเอาน้ำด้วย นี่ โอ้โห เข้ากันดีแท้ ขนมเส้นกับ ตำมะแตงนะครับ คักหลายคักหลาย หันก่อนหันหน้าก่อนหันตัวก่อน
อืมอืมอืม
ตำมะแตง ขนมเส้น
น้ำพริกอ่องนี่มาใจ
มันกระตุ้นมาได้อีกนี่ไปคุยมันไง มัน